สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ มีผู้ช่วยตากล้องแล้วก็ทีมงานนะมาด้วยกัน3คน ทรงผม นกหัวขวานนะ และอีกคนหนึ่งก็ทรงผมพิเศษนะ ใส่เสื้อซุปเปอร์บอยนะ ก็มีบรรยากาศรอบด้านวันนี้ก็ปกคลุมไปด้วย เมฆ ครึ้มนะอึมครึม บรรยากาศ ก็น่าเดินป่านะน่าเที่ยว adventure เป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะ นี่เป็นเส้นทางลงนะน้ำตก ห้วยหินขาวนะครับ navigator ของเราสองท่านก็จะเดินนำหน้าไปก่อนนะ อ๋อย่างใช่ไหมล่ะ โอ้บ้าเลย
อธิบายไปคอยที่แน่นะ
ก็ตามระยะทางที่เดินผ่านนะก็จะมีพันไม้ต่างๆนะครับที่ทางชาวบ้าน ก็ได้ร่วมกัน อนุรักษ์นะครับก็ จะมีป้ายนะปักไว้ ตามแนวเส้นทางนะอันนี้ยางนานะยางนาแล้วก็มีชื่อผู้ปลูกอย่างดีนะครับวันที่เรียบร้อยนะฮะ ส่วนทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นต้น ตะเคียนทองนะฮะ ก็มีชื่อ ผู้ปลูกพร้อมวันที่ไว้อย่างดีนะครับ ก็ส่วนเห็นผ้าเหลืองๆนะครับที่เขียนไว้ ก็ นะครับเป็นต้นไม้ที่ ได้รับการอนุรักษ์นะห้ามตัด เดินไปฟังเสียงธรรมชาติไปก็ได้ยินเสียงแมงกี้หลอแมงกี้นายแมงจิ้งหรีดจิ้งหรีดอะไรบ้างนะร้อง กันละงมฟังแล้วก็โอ้ สดชื่นนะครับออกซิเจนก็เข้าได้เต็มปอดนะส่วนทางนี้ก็จะเป็นต้นกระบอกใหญ่นะ เส้นทางก็นะครับขั้นบันไดก็ค่อนข้างที่จะปกคลุมไปด้วยมอสนะครับแล้วก็ตะไคร่น้ำนะ บรรยากาศเส้นทาง เปียกชื้นเช่นนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังในการก้าวย่าง นะไม่งั้นท่านนะก้นอาจจะจ้ำเบ้าเลยก็ได้นะฮะสาเหตุมันลื่นตะไคร่น้ำ โอ้โห โอ้ย พูดเองลื่นซะเองนะเดี๋ยวขออนุญาต จบบทภาคกันเดี๋ยวไม่งั้นนะหัวขมำลงนี่แหละ ช่วงนี้ก็จะ ชันลงไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางนะ สั้นกิ่งดิ่งเนี่ยก็ว่าได้นะ โน่นฮะที่เห็นน้ำตก ก็จะอยู่ด้านล่างนะ navigator นี่ไม่รอกูเลยนะ ลากเดินคนเดียวเลยสองคนเลยมึง <laughs> โดยเส้นทางแรกนะครับเราจะลงไปที่ ด้านบนของน้ำตกนะ ใครที่ยังไม่เคยมานะฮะหรือได้ชมคลิปนี้แล้วนะก็เรียนเชิญได้ น้ำตกห้วยหินขาวนะครับ อยู่ที่ search ใน Google ก็ได้นะครับท่านจะได้รับข้อมูลละเอียดกว่าที่ผมพากนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ก็รู้ว่าอยู่ตำบลด่านศรีสุขนะ บ้านห้วยหินขาวนี่แหละฮะ โอ้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างดี และบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นด้านบนของ น้ำตก ช่วงนี้เราอาจจะมายังไม่ถูกช่วงเท่าไหร่ก็เลยยังไม่เห็น ภาพที่น่าประทับใจนะ น้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ Navigator สองท่านนี้ก็อาจจะผิดหวัง นะกับการที่ต้องมาชมน้ำตกที่เหือดแห้ง นะฮะ เดี๋ยวเราย่างมาทางต้นน้ำนะ นี่ถ้ามีเวลาเนี่ยผมว่าจะ พาขึ้นไปชมที่ต้นน้ำเลยนะนู่นนะเดินไปทางพุ้นนะ นู่นละ มันจะต้องขึ้นเขาไปนู่นนะ
ยังว่าอย่างนี้ยังไงก็
มีการพูดภาษาอีสานให้ได้ยินนะฮะ ซูเปอร์บอยของเรา